ในเรื่องท่านแม่นะเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยวอนกล่าว ว่าทำผิด สำเนา ประเพณี
นรังสรรค์
อย่าว่าแม่อย่างนั้นลูกทำไมท่านไร้เหตุผลไปใกล้ไอ้คนหน้าผี
ฟังแม่นะลูก
ไอ้ครูบัตรสีมั่วซั่ว
จงหยุดฟัง นักรังสรรค์
จะฆ่ามึง
ลูกยาหุนหัน โมโห อย่าคิดมาคอยรำพอ เพราะเขา เป็นโล เป็นรวง
ยืนหลังน้ำตา องค์พระดอน
ใจเย็นลูก
ไม่อยาก จะย้อน อดีต เรื่องที่ทุกข์หนักไม่อยากจะคิด ว่าใครผิด ใครชั่ว ครั้งที่กู